เพราะฉะนั้นก็ ท่านทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุพร้อมๆกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็เรียกว่าการที่เรามา ทำบุญในวันนี้ เป็นประจำทุกวัน นะ เป็นสิ่งที่เรา ทั้งหลายชาวพุทธ นะควรกระทำ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ นะ คำว่า สิ่งชั่วในดวงใจ คำคำนี้ เป็นคำที่ ทุกท่าน จะมีอยู่ในจิตใจ คำว่าสิ่งชั่วในดวงใจก็คือสิ่งที่มันเกาะ สนิม สิ่งที่มันมาเกาะจิตเกาะใจของตน สนิมตัวนี้ก็เรียกว่าสิ่งชั่วในดวงใจ มันเกิดขึ้นมาทางหลายทาง เกิดจากทางอารมณ์ เพราะฉะนั้น ประสาทสัมผัสต่างๆที่มันก่อให้เกิดอารมณ์นั้น นะก็เรียกว่าอายตนะภายใน อายตนะภายนอก สิ่งเหล่านี้มันสัมผัสกัน แล้วก็เอามาสู่จิตสู่ใจ ก็เรียกว่าสิ่งที่ก่อให้เกิด สิ่งชั่วในดวงใจ ต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นจิตใจนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ทำไมถึงว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะใจนั้นเป็นประธาน กายนั้นเป็น ผู้ทำตาม ถ้าใจเป็นประธานใจมันป่วย ใจมันไม่ เขาเรียกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ สิ่งชั่วในดวงใจมันก็เกิดขึ้น ทำไมถึงว่ามันเกิดขึ้น เพราะว่าจิตใจคนเรานั้น มันพิการ เขาเรียกว่าพิการ มันไม่สมบูรณ์แบบ นะ เพราะฉะนั้น วิธีการหาทางใดทางหนึ่ง ทำอย่างไรที่เราจะรักษาจิตรักษาใจได้ ก็ต้องน้อมนำในเรื่องของการ สัมมาสมาธิ คือตั้งใจมั่น เรียกว่าตั้งสมาธิมั่นในเรื่องของสมาธิที่ชอบ ไม่มีทางใดทางอื่นที่รักษาโรคใจได้ ถามว่ากินแล้วมันหายไหมก็ไม่หาย เอายาอื่นมากินหายไหมก็ไม่หาย มันมีทางเดียวคือ ยาสมาธิเท่านั้น สมาธิเป็นยาที่รักษาใจเท่านั้น เพราะมันเป็นยา ขนานที่ถูกต้องกับจิตกับใจ เอาอย่างอื่นมารักษามันก็ไม่หาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในดวงจิตดวงใจเรานั้น เราถือว่า เป็นผู้ป่วย ใจมันป่วยใจมันอ่อนแอใจมันไม่เข้มแข็ง เมื่อใจมันเกิดความไม่เข้มแข็งขึ้นมา เราก็หาวิธีการรักษา ก็เรียกว่ารักษาใจรักษาจิตรักษาใจของตน ด้วยการทำสมาธิ ตามแนวทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อ สมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังของเรา ได้สอนว่าการทำสมาธิ สัมมาสมาธิ นะสิ่งเหล่านี้ นะมันจะก่อให้เกิดพลังก่อให้เกิด ก็เรียกว่าความแข็งแกร่งเกิดขึ้นมาในจิตในใจ เพราะฉะนั้น โลกใบนี้ที่เราเห็นกันความวุ่นวาย สาระต่างๆที่เราเห็นเกิดสงครามบ้างเกิดการทะเลาะวิวาทกันบ้างเกิดสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่า ป่วยทางใจ ทางจิตใจเพราะว่าจิตใจนั้นขาดภูมิคุ้มกันที่แน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อมีโรคเกิดขึ้นในจิตใจ เรา ก็ควรที่จะ หาสมาธิเข้ามาในการรักษา เป็นยาขนานที่ ดีที่สุด ดีที่สุดในโลกเป็นยาขนานที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดในโลก นะจะเอาอย่างอื่นมารักษาก็รักษาไม่หายหรอก นะ มันมีหนทางเดียวเท่านั้นที่ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านว่า สมาธิเท่านั้นเป็นหนทางในการทำให้จิตใจนั้นเข้มแข็งได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ อย่าง ตัวอย่าง การทำสมาธิเนี่ยไอ้ความสุขความสบายความเอิบอิ่มนั้นมันเป็นแค่เปลือกภายนอกเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญภายในก็คือพลังจิตที่เกิดขึ้นเท่านั้น อาตมาจะยกตัวอย่างอย่างเช่น การรับประทานอาหาร คนเราเนี่ยเวลาจะรับประทานอาหาร เน้นเรื่องความอร่อย เดินเดินไปแล้วไปดูโอ้อันนี้น่าจะอร่อยอันนั้นน่าจะอร่อย ความอร่อยนั้นมันเป็นพื้นฐาน มันไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรที่ทำให้เราเขาเรียกว่า ดีขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญของอาหารก็คืออะไร ก็คือวิตามิน โปรตีน สิ่งที่หล่อเลี้ยงใจ สิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกาย เพราะฉะนั้น วิตามิน สารอาหารต่างๆเหล่านั้นนั่นคือ สิ่งสำคัญ บางทีอาหารไม่อร่อย แต่วิตามินสูง อาหารไม่อร่อย แต่ว่า มีสารอาหารที่ครบ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ความอร่อย มันเป็นเพียงที่เราต้องการเท่านั้น แต่ว่ามันไม่ได้ ช่วยอะไรกับร่างกายของคนเรา มันไม่มีวิตามิน มันไม่มีอะไรที่จะไป ส่งเสริมร่างกาย เพราะฉะนั้นเรา คิดเห็นว่าอาหารนั้น ส่วนมากคนเราเนี่ยคิดในใจว่าไอ้ตัวนี้น่าจะอร่อย อันนั้นตัวน่าจะอร่อย แต่ไม่ได้คำนึงถึงว่าอันไหนมีวิตามินมาก อันไหนมีวิตามินน้อย นี่ยกตัวอย่างให้เห็น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของร่างกายก็คือ อาหารหล่อเลี้ยงร่างกายในเรื่องของวิตามินสารต่างๆที่จะเข้าไปหล่อเลี้ยง สมาธิก็เช่นกัน ไอ้ความสุขน่ะมันเป็นเพียงแค่เปลือกนอก ให้เรา ได้ อยากลองอยากชิมอยากทำ นะแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ พลังจิตนั่นคือจุด สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น ไอ้ความสุขปิติยินดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นองค์ประกอบให้เราอยากทำ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเหมือนยกตัวอย่างกับสารอาหาร เพราะฉะนั้นพลังจิต เหมือนสารอาหาร เหมือนวิตามิน ที่ไปหล่อเลี้ยงจิตใจ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิบ่อยๆ เป็นการซักฟอกหรือการกรองเอาอารมณ์นั้นออกไป อารมณ์ที่มันไม่ดี เหลือไว้สิ่งที่ดีๆ เพื่ออะไร เพื่อให้มันมีวิตามิน มีสารอาหาร เพราะฉะนั้นการกลั่นกรองนั้น สมาธิ เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการกรองเศษขยะ ในการกรองสิ่งที่ไม่ดี อันไหนที่มันจะเข้าไปหมักหมมในจิตในใจของคนเรา ถ้าเราทำได้สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าสิ่งชั่วในดวงใจ มันก็ละลายไป เหลือแต่ความบริสุทธิ์ เหลือแต่ความก็เรียกว่าความสุข อันที่เกิดจากได้รับจากวิตามินที่ดี เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย นะ อย่าลืมว่าเรานั้น อยู่ได้เพราะ จิต เข้มแข็ง จิตที่ได้รับการพัฒนาแล้ว เพราะฉะนั้นก็พยายามทำบ่อยๆ นะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้แก่จิตถือว่าเราจิตของเรานั้นเป็นผู้ป่วย เราเอาสมาธิไปรักษา ส่งเสริมให้มันดีขึ้นให้มันเข้มแข็งขึ้นนะอันดับต่อไปก็คงที่จะ พาญาติโยม ออกหมดเลยเนาะ ก็รับพรเลยดีกว่า <coughs> นึกว่า ยังไม่หมด รัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และคุณงามความดีการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ทั้งปวง จงมาเป็นมหันตเดชานุภาพ ส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทั้งหลาย จงมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านครอบครัวสังคมสายงานของท่านและไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามริโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพ
โรโควินัสตุ มาเตภาวะวันดารายโย สุขีติขายุโกภวะ สัมพิติโยวิวัจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภาวะวันดารายโยสุขีติขายุโกภวะสัมพิติโยวิวัจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภาวะวันตารายโยสุขีติขายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัมปทา ดวงคโรภคยาเวราโสกาสันตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิเวนาสันตุจเตชะสาจยเสติทานังลาปังโสติภคยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนจะโบขังโวติจยสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวสิติภวันตุเตภวตุสัมปมังคารังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคารังราคันตุสัมปเทวตาสัมปธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัมปมังคารังราคันตุสัมปเทวตาสัมปสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติภาวัน
ตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสบินดาบาทังปฏิเสวามิเนวดวายนามาดายนามาดนายนาวิปุสนาย ยาวะเทวะอิมาสกายสติทิยายาปนายาวิหิงสุปารติยาพระมจริยานุกหายา อิติโบราณัญญาเวทนังปฏิอังคามินาวันจเวท นาอุปาเทสามิ ยาดาราจเมภาวิสติอนาวจตาจะปัสสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
ยถาสุขังปริพุนชทะภัตตาหารทั้งปวงอันเป็นมงคลนี้ที่พระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อม และยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอญ
สาธ
สาธุ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์กรศรัทธาทุกท่านนะครับได้ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาทุกท่านได้ ร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคณะผู้ปฏิบัติธรรม ตักอาหารก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นคณะองค์ตนศรัทธาพี่น้อง ที่ได้เดินทางมาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารในเช้าวันนี้ทุกๆท่านครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ